รุ่นใหญ่พาซ่า
คุณหมอครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องโรคนี้ด้วยโรคความดันโลหิตสูง ขอทำความเข้าใจกับโรคนี้หน่อยฮะเกิดขึ้นจากอะไร
ก็คือแรงดันเลือดแดงค่ะที่มันสูงกว่าค่าปกติก็คือเมื่อไหร่ที่เกินตั้งแต่140ที่เป็นแรงดันเลือดตัวบนนะคะและหรือแรงดันเลือดตัวล่างสูงเกิน90นะคะเราถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
เด็กเป็นได้ไหมฮะ
เด็กก็มีโอกาสเป็นได้แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีโรคอะไรบางอย่างอยู่
ครับ
ที่ทำให้แรงดันเลือดเขาสูงยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีโรคไต นะคะหรือว่าอาจจะมีโรคทางต่อมไร้ท่อหรือว่าโรคของเส้นเลือดตีบอะไรบางอย่างที่ทำให้เป็นความดันโลหิตสูงขึ้นมาแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนค่ะ
แล้วการนอนน้อยนอนดึกมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ความดันเราขึ้นได้ค่ะ
คุณหมอครับถ้าหากว่าเป็นแล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงเนี่ยสำหรับโรคที่มันต่อเนื่องมาสำหรับความดันโลหิตสูงนี่มันคืออะไรครับ
จากความดันตรงๆก่อนเลย 1 เส้นเลือดแตกโดยเฉพาะเส้นเลือดในสมองอันที่2เป็นผลลัพธ์จากเส้นเลือดตีบคือการที่เรามีแรงดันเลือดสูงๆนานๆเนี่ยหลอดเลือดทั่วร่างกายของเราเนี่ยจะตีบลงเรื่อยๆช้าๆพอตีบลงช้าๆปุ๊บหลอดเลือดที่มีผลทำให้เกิดโรคชัดเจนกันที่1หลอดเลือดสมองเกิดอัมพาตอัมพฤกษ์อันที่2ก็คือหลอดเลือดหัวใจหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นผลลัพธ์ตามมาได้นะคะถ้าเป็นหลอดเลือดที่ไต
ฮะ
ก็จะมีผลทำให้เกิดภาวะไตวาย
โอ้โห
เดี๋ยวเราให้คุณหมอแสงแนะนำเรื่องอาหารลดความดันอย่าง Dash Diet กันสักหน่อยดีกว่าครับ
Dash Diet เนี่ยมันเป็นอาหารที่ช่วยลดความดัน อาหารที่เป็น Dash Diet เนี่ยหลักๆก็คืออันที่1คาร์โบไฮเดรตคือเส้นแป้งข้าวอะไรพวกนี้จะต้องเป็นแบบชนิดไม่ผ่านการขัดสี สมมุติเรากินข้าว3มื้อก็กินมื้อละประมาณ2ทัพพีเท่านั้น อันต่อมาก็คือผักเนี่ย 1-2 ถ้วยตวง ลองนึกภาพนะคะ อาหารจานหนึ่งก็คือเหมือนเป็นผักไปครึ่งจานแล้วอะส่วนผลไม้เนี่ยเราแนะนำว่ามื้อหนึ่งเนี่ยทานประมาณ 7-8 คำ
ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปผลที่ไม่ดีคืออะไร
เยอะเกินไปมันก็จะมีน้ำตาลกับพลังงาน มันก็กลายเป็นว่าเราจะอ้วนพออ้วนก็ทำให้ความดันขึ้น เนื้อสัตว์ก็คือมื้อหนึ่งก็ทานแค่ประมาณสัก3ช้อนกินข้าวเท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง
ถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชอะไรแบบนี้ควรจะทานประมาณครึ่งถ้วยเนี่ยสัปดาห์ละประมาณ3ครั้ง
รุ่นใหญ่พาซ่า